พีคาพีคา peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด พีคาพีคา peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด พีคาพีคา peekaboo พีคาพีคา peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ดไหนใครงวงเงียอยู่ไหมไหนใครงงงงอยู่ไหมเริ่มวันด้วยความสดใสมามาเจอเอกันหน่อยเริ่มทักทายด้วย peekaboo one and two and peekaboo พีกาพีกา peekaboo นี่ไงยิ้มเลยละสิพีคาพีคา peekaboo พีคาพีคา peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo พี่สกายครับ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo พี่พลอยค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo พี่ข้าวค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo ผมน้องเทศนะครับ
เอ๋ PeeKaBoo น้องเฟย่าค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo น้องทามครับ เหมือนเช่นเคยครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ เราต้องเปิดช่อง 7HD ปุ๊บ ก็มาจ๊ะเอ๋กับน้องทามครับ
นอกจากจะได้มาจ๊ะเอ๋กับพวกเราทุกคนแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเราเนี่ยยังมีอะไรเด็ด ๆ ให้ติดตามอีกเพียบเลยใช่ไหมครับพี่พลอย
ถูกต้องแล้วค่ะพี่สกาย
แล้วในแต่ละสัปดาห์นะครับพวกเราทุกคนก็จะจับคู่กัน
แล้ววันนี้จะเป็นคู่ของใครดีนะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo กลับมาเจอกับพวกเรานะคะ ชาว PeeKaBooJunior จ๊ะเอ๋เด็ด ๆ นะคะ ในฉบับออนไลน์ รับรองเลยว่าครบรสทุกความสนุก ความสดใสที่หาดูในจอทีวีไม่ได้แน่นอนค่ะ วันนี้มาเจอกับข้าวค่ะ
น้องทอมครับ
พวกเราสองคนจะมามอบความสนุกหลังจากจบหน้าจอทีวี ครบแปดโมงปุ๊บก็มาเจอกับพวกเราได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันอีกสักนิดดีกว่า อยากรู้จักน้องทามมากขึ้นจัง
ครับ
น้องทามนอกจากการแสดงแล้วมีอะไรที่แบบเราเก่งมากๆไหม
ก็มีการเต้นโขนครับ
โขนเหรอครับ
โขนครับ
ทำยังไงครับน้องทาม
เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ
ได้อ่ะ
พี่ต้องย่อลงครับ
ครับ
แล้วพี่เอามือวางไว้ตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ทำอะไรครับ
ครับ อ่า
บัดเอ๋ยบัดเอ๋ยนั้น มัจฉานุ มัจฉานุ ซึ่ง
ซึ่ง
รักษา สะ อยู่ เอ่ย นอนนี่น้อยนอนนี่น้อยน้อยไม่ใจ ว่าศัตรู
โอ้โห น้องทามพี่เข้าทำไม่ได้หรอกค่ะ เก่งจังเลย น้องทามเก่งมากเลยอะเอางี้เดี๋ยวให้น้องทามทำให้พี่ข้าวดูแบบเต็มๆเลยได้ไหม
บัดเอ๋ยบัดเอ๋ยนั้น มัจฉานุ มัจฉานุ ซึ่งรักษา ซึ่งรักษาสะอยู่เอ้ยนอยน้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 อยเห็นลิงใหญ่ไม่ใจเออไม่ใจว่าศัตรู กระโบกหางกระโบกหางวางหูวางหูแหวกมาเออ
เก่งมากน้องทามเลิศเลิศ
พี่ข้าวครับพี่ข้าวเนี่ยร้องขนเป็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องทามรู้ได้ไงเนี่ยพี่ข้าวอะร้องขนไปเมื่อปีที่แล้วตอนศึกพรหมาที่กำลังจะออกรบเลยเอางี้เดี๋ยวพี่ร้องโขนแล้วเดี๋ยวน้องทามอะลองทำท่าตามได้ไหมครับ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ
ครับ
โอเคขึ้นทรงคอคาชาเอราวัณทหารแห่โหสนันวันไหวขยายกโยธาคลาไคลลอยคว้างมาในพยอมมาน โอ้โห เก่งมากเดี๋ยวสักวันเราไปโขนด้วยกันเนาะน้องทาม
โอเคครับ
พี่ว่าเราเป็น partner กันได้
ครับพี่ข้าวครับแล้วนอกจากโขนเนี่ยพี่ข้าวร้องอะไรเป็นอีกเหรอครับ
ร้องได้อีกครับร้องไห้
โอ้
อายอเย็นร้องเพลงได้ครับน้องน้องทาม
ไหนลองโชว์สักฮุกสิครับ
เอาเพลงพี่ไหม
ได้
อยากได้เพลงหนึ่งหรือเพลงสอง
เพลงหนึ่งดูครับ
อ่ะเพลงหนึ่งเนาะไม่เคยฟังโอเค ไม่เอาแล้วไม่รักเธอข้างเดียวอยากขอเป็นรักเดียวข้างเธอพอกันทีกับคำว่าเหงา feel นี้ต้องคำว่าเราไม่เอาแล้วไม่รักกันข้างเดียวอยากให้เธอเป็นรักเดียวข้างกัน Be my love ใช่ก็ชอบสักทีฮะใช่ใช่ก็ชอบกันเลยฮะใช่ก็ชอบสักทีฮะใช่ใช่ก็รักฮะ
หุยงั้นขอเพลงสองด้วยดีกว่า
เพลงสองด้วยเหรอ
ครับ
ได้ เอาท่อนที่น้องทามชอบ Day one เธอก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ Day two เธอเริ่มดูดูมันมีใจ Day three อุ้ยดูมันเธอน่าคิดไกลเริ่มตกหลุมรักฉันแล้วใช่ไหมเก่งมากปรบมือเออใครสอนเนี่ยเก่ง
พี่ข้าวไงครับ
เออ
พิกาบูปุจฉา
ปุจฉา
สัตว์ที่อาศัยอยู่ที่ขั้วโลกใต้คืออะไร
ระหว่างหมีขาว
หรือว่าเพนกวิน พีคาพีคาพีคาบู
พิกาบูวิสัชนา
วิสัชนา
สัตว์ที่อาศัยอยู่ที่ขั้วโลกใต้คือ
หมีขาว ไม่ใช่จ้า
เพนกวินถูกต้องจ้า
ส่วนหมีขาวอ่ะอยู่ขั้วโลกเหนือนู่น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
PeeKaboo News
Peekaboo News ข่าวชิวๆเล่าเพลินๆมาแล้วค่ะ วันนี้ข้าวจะพาทุกคนไปรู้จักกับฮอกกี้น้ำแข็งกันค่ะ ฮอกกี้น้ำแข็งนะคะ เป็นการนำกีฬาฮอกกี้ไปแข่งขันกันบนลานน้ำแข็ง นิยมแข่งขันกันมากนะคะ ในแถบประเทศที่มีความหนาวเย็นตามธรรมชาติ เช่น ยุโรป อเมริกา หรือแคนาดา วิธีการแข่งนะคะก็คือการใช้ไม้พักค่ะ คล้ายๆกับไม้กอล์ฟแต่ว่าขนาดใหญ่กว่า พยายามตีลูกพักนะคะ ที่มีรูปร่างคล้ายๆจานบิน ต้องพยายามตีให้เข้าประตูฝั่งตรงข้ามให้ได้ค่ะ การแข่งขันนี้นะคะจะมีผู้เล่นข้างละ หก คน กติกาก็คล้ายๆฟุตบอลค่ะ แต่ว่าพิเศษกว่าตรงที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลี้ยงบอลอ้อมหลังประตูแล้วตีให้เข้าแบบไม่ผิดกติกา หรือแม้กระทั่งผู้เล่นเนี่ยสามารถตีลูกบอลให้กระทบกับขอบลานสเก็ต โดยไม่ถือว่าออก และยังสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ตลอดเวลาอีกด้วยนะคะ แต่ว่าที่น่าแปลกที่สุดก็คือกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนะคะ เป็นกีฬาที่ผู้เล่นสามารถทะเลาะหรือปะทะกันได้อย่างไม่ผิดกติกาค่ะ แค่ผู้เล่นต้องทำตามกฎนะคะ ก็คือผู้เล่นที่จะปะทะกันต้องวางไม้พักลง ถอดถุงมือ รวมถึงต้องต่อสู้กันด้วยมือเปล่าเท่านั้นค่ะ ห้ามใช้อาวุธหรือตัวช่วยใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะล้มลงการต่อสู้ต้องหยุดทันที และผู้เล่นทั้งคู่เนี่ยต้องถูกแบนข้างสนาม ห้า นาทีค่ะ สรุปง่ายๆก็คือถ้าอยากจะปะทะกันก็ได้ แต่ว่าถ้าปะทะกันเสร็จแล้วเนี่ยต้องแยกไประงับสติอารมณ์ข้างสนาม ห้า นาทีนั่นเองค่ะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเมื่อก่อนการต่อสู้แบบนี้นะคะ เป็นประเพณีที่เรียกว่าฮอกกี้ไฟนั่นเอง ปัจจุบันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งมีลีกการแข่งขันแบบมืออาชีพเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีชื่อเรียกว่า National Hockey League ค่ะ และถือเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของประเทศเขาเลยก็ว่าได้ค่ะ Peekaboo News วันนี้จบแล้วค่ะ นักข่าวข้าวรายงาน แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
Peekaboo ปุจฉา
ปุจฉา
เพนกวินมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเจ้านกนักธุรกิจเพราะอะไร
ระหว่างเสียงร้อง
หรือว่าสีขน บาย
Pika Pika Peekaboo.
PeeKaboo วิสัชนา
วิสัชนา
เพนกวินมีอีกชื่อชื่อว่าเจ้านกนักธุรกิจเพราะ
สีขน
เพราะสีขนของนกเพนกวิน
และมีลักษณะเหมือนใส่สูทอยู่นั่นเอง
PeeKaboo Can Do
เมนูวันนี้ชื่ออะไรเหรอครับพี่ข้าว ผมอยากกินแล้วโอ๊ยอยากรู้แล้วครับพี่ข้าว
เมนูวันนี้นะคะกับ PeeKaboo Can Do เราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าบิงซูบอมบอม
บิงซู โอ้โห อยากกินแล้วครับ ว่าแต่บอมบอมนี่แปลว่าอะไรครับ หรือว่าจะเป็นระเบิด
ใช่คำถามมันคือระเบิด แต่ว่าจะเป็นระเบิดยังไงนั้นน่ะ น้องทามต้องรอชิมกับพี่ โอเคป่ะ
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่กินแล้วครับ ผมกลัวปากผมท้องผมเอาไปใส่พุงผมเว้ย
อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้น้องทาม
แต่ว่าเราจะทำบิงซูสีอะไรเรารสอะไรเหรอครับพี่ข้าว
แน่นอนว่าหิมะใช่ไหมก็น่าจะเป็น feel feel แบบสีขาวแล้วก็น่าจะฟูๆแล้วก็น่าจะอร่อยมากแน่ๆเลย
สีหิมะเหรอ
ใช่
งั้นเราก็ต้องใช้นมรสหวาน
โหน้องทามรู้ใจพี่จริงๆเก่งมากเลยนะคะนี่ค่ะน้องทามนมที่แช่แข็งเราเรียบร้อยต่อไปเป็นขั้นตอนที่จะต้องบดแต่ว่าขั้นตอนนี้น้องทามต้องช่วยพี่แล้วนะ
บอกมาได้เลยครับผมพร้อมแล้ว
เชฟทามมาละมาอ่ะน้องทามมาใส่เลยแล้วก็คว่ำไปเลย
โอเคครับ
คว่ำเลยคว่ำเออมา
งั้นปั่นกันเลย
ถึงขั้นตอนนี้เราก็จะมาปั่นปั่นปั่นอ่ะปึ๊บ เริ่มแล้วนะ
ไปครับ
อู้
โอ้
อู้
ว้าว
อู้อู้
ไปไปครับไปไป
ไป
ไป
ไปไป
ไป พอครับพอครับ
นี่
เออจัดไปครับ
ฮึบ
โอ
โอ้โห้ หิมะ อ่ะไหนๆเราก็ทำบิงซูเสร็จแล้วเรามาถามพี่ทอมมี่เดอะถุงมือดีกว่าว่าประวัติของบิงซูอ่ะคืออะไรพี่ทอมมี่ทอมมี่
อืม
มานี่เลย เดี๋ยวโอปป้าทอมมี่จะเล่าให้ฟัง บิงซูเป็นน้ำแข็งใสสไตล์เกาหลี
อืม โอ้
เกิดมาหลายปีตั้งแต่สมัยโชซอน
อืม
อ๋อ
สมัยก่อนโรยแค่ถั่วแดง เป็นของแพงเสิร์ฟแค่ในวัง
เอ้ย
ตอนหลังเริ่มพัฒนา มีโรยหน้าด้วยผลไม้ ท็อปปิ้งหลากหลายจนโด่งจนดัง เด้งจากในวังมาสู่ในเมือง แล้วก็รุ่งเรืองดังไปทั่วโลก สลังเฮโย
โอ้โหฟังจบแล้วสลังไฮโยเลยครับน้องทาม
โอ้ย
อือหือ
พี่ทอมมี่ว่างๆตื่นมาให้ความรู้พวกเราอีกนะครับ
ถึงขั้นตอนสำคัญที่พี่รอคอยแล้วตกแต่งบิงซู
อืม โอ้ย
นี่อุปกรณ์ตกแต่งเราเยอะมาก
เดี๋ยวผมตักเลยนะครับ
ได้ครับเอาอะไรดีอะไรดีอุ้ยพี่ชอบอันนี้มากนี
พี่ช่อบเยอะไหมครับ
ชอบเยอะครับ
โอเคครับ
ชอบมากๆครับหมายถึงชอบน้องทาม
Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋
ครับเนี่ย
เลิศนี
จัดมาเลย
่ เย้ได้แล้ว
พี่ข้าวครับแล้วมันจะบอมยังไงเหรอครับ
ก็นี่ไงครับน้องทามที่คนเขารู้จักกันในขนมปอแปะเจ้าเนี่ยคือ popping candy ค่ะ
อืมแล้วอีกอย่างนะครับถ้าขาดสิ่งนี้ไปเนี่ยก็จะไม่เรียกว่าบิงซูบอมบอมครับแต่จะเรียกว่าบิงซูเบเบ
ทำไมล่ะ เอออ่ะงั้นใส่เลยถ้าขนาดนี้
อืม
ฮึบ
มานี่ครับพี่ข้าวเดี๋ยวผมจัดการให้
มา ใส่เข้าไป
จัดการเลยอืม
เออ หุยน่ากินมากงั้นเราได้เวลาชิมกันแล้วเราชิม
ลุย
อืม
อืม
อืม อ
อืมื
ม
บิงซูรสหวานนิดๆพอเคี้ยวไปเจอสตรอเบอรี่เนี่ย ก็หวานหวาน เปรี้ยวๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยบอม
น้องทามได้ยินเสียงในปากพี่ไหมครับมันบอมบอมบอมหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
ใช่ครับบิงซูบอมบอมวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกคนสามารถตามเข้าไปดูแบบเต็มๆย้อนหลัง หรือว่าติดตามอัปเดตข่าวสารมากมายได้ที่ Bugaboo ที วี ค่ะ
YouTube Facebook และ TikTok ครับ
แล้วกลับมาเจอกับพวกเรานะคะได้ในทุกๆเช้าวันอาทิตย์นะคะ เวลา เจ็ดโมงครึ่งทางช่อง 7HD นะคะ และสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นคิวของพี่พลอยกับน้องดันเท่ค่ะ วันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย กินแล้ว พี่กินแล้ว
Peekaboo
เอ ว อา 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 เอ เอ ไอ เอ โอ อา อา โอ โอ เอ ไอ เอ เอ เอ
Peekaboo Pika Pika Peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
PeeKabooJunior จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด